สวัสดีครับผมแอดพันมีโคราชนะครับ เดี๋ยว ไปต่อกันที่ สูตรหลักร้อยสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรระยะสั้นเหมือนเดิมนะครับ และทีนี้ผมก็จะทำสูตร ตามด้วยหลักสูตรหลักสิบบนแล้วก็หน่วยบน ต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสูตรวิธีคิด พร้อมๆกันเลยครับ2 พ.ค. 64 หลักร้อยบนนะครับ
จะเอายังไง
แอดพันมีโคราช
จะเธอจะได้ไหม ความรักของเธอ
นี่ครับ4หลักร้อย4นะครับเข้า หลักร้อย2มาเข้าล็อกหลักสอง270นะครับเข้างวดที่2ต่อไปนะครับงวดที่3งวดที่ผ่านมานะครับที่ออก787
โอ้ แบบหนูอีกเลย
ต่อไปนะครับงวด วันที่2พฤษภาคม2564นะครับหลักร้อยบนเท่ากับ เลข7นี้นะครับ ต่อไปเราจะรู้ที่มาของเลข7นี้ได้ก็คือเราต้องไปหา ผลรางวัลงวดที่แล้วก็คือ รางวัลที่1นะครับ100787นะครับงวดที่แล้วที่ออก นะครับ100787ทีนี้ วิธีคิดก็คือ เราจะใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข1บวกกัน2ครั้งนะครับ1บวก1ตามด้วยหลักร้อยคือเลข7นะครับ หลักร้อยคือเลข7แล้วก็หลัก10บนนะครับคือเลข8แล้วก็บวกคงที่0นะครับ เอาผล ทั้งหมดนี้ มี1บวก1บวก7บวก8บวก0เอามารวมกันนะครับทั้งหมดเลย มันก็จะได้เท่ากับ17แต่ตัว1เลข1นี้เราไม่เอานะครับเอาเฉพาะตัวหลังเหมือนเดิมนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็น2ตัวเราแต่ว่าเราจะใช้เฉพาะตัวข้างหลังเนี่ยก็คือเลข7เลข7ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้นะครับตัวเดียวกันเป็นเด่นหลักร้อย วิ่งนะครับ7งวดวันที่2พฤษภาคม2564นะครับ ทีนี้เราจะไปต่อกันด้วยสูตรหลัก10บนนะครับ หลัก10บน หลัก10บน2พฤษภาคมนะครับ10บน2พฤษภาคม2564แอดผัดหมี่โคราช งวด เดินมาระยะสั้นนะครับเหมือนเดิม83ผมทำเป็นสูตรเน้นเป็นสูตรไทยนะครับเป็นเลขสูตรคู่ไทย หลักร้อย83งวดนี้เข้า อ๋อไม่ใช่ครับหลัก10บนพูดผิด เป็น538นะครับหลัก10เข้า3นะครับ ต่อไป27นะครับ ผลรางวัลออก422เข้าเลข2นี่นะครับ ต่อไปนะครับ270นะครับวางหลัก10 7เข้าเป็นงวดที่3แล้วนะครับ ต่อไปงวดที่4นะครับงวดล่าสุดงวดที่แล้ว ออกรางวัลออก787นี่นะครับวาง8หลัก10เข้านะครับเลข8เข้ามา4งวดติดแล้วครับ
เป็นค่าบ้าน
ต่อไปนะครับ
เป็นค่าบ้าน
10บนนะครับ50จะมาหรือเปล่าเราก็ต้องมาลุ้นนะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะรู้ที่มานี้ก็เราก็ต้องมีผลรางวัลงวดที่แล้วนะครับ ก็คือ100787
ใจหมด
เราจะใช้ตรงนั้นเอามาคิดนะครับ แต่สูตรดับบนผมมันได้เลข0นะครับมันก็จะได้เท่ากับ มีแค่5นะครับหลัก10เน้นเลข5เลยลอง0นะครับ เราได้มาแล้ว100787วิธีคิดนะครับ ไม่ยากครับ10บน เราใช้แค่หลักเดียวนะครับ ก็คือหลักแสนนะครับ1นะครับหลักแสน1 1ตัวนี้นะครับ เอาไปบวก4คงที่1บวก4แล้วก็เท่ากับเลข5เนี่ยครับ5ตัวนี้ ก็คือ10บนนะครับตัวนี้5ตัวเดียวกันแล้วที่เนี่ย เอา5ไปบวก5อีกมันก็จะได้เท่ากับ10ก็คือเลข0นะครับตัวหลังนี้ก็คือ เป็นเด่น2ตัวนะครับ10บนก็คือ50 10บนสูตรนี้ไม่ยากครับเนี่ยมีแค่หลักเดียวเองบวกกัน บวก4คงที่ ต่อไปนะครับ สูตรที่เหลือนะครับก็คือหลักหน่วยบนอันนี้เป็นสูตร ที่ผม ได้ลงที่เฟซไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วครับหาก่อนที่จะออก787นี้นะครับ แล้วทีนี้มันเดินต่อ ผมก็เลยเอาสูตรหน่วยบน สูตร นี้นะครับมาลงให้ชมแล้วก็พร้อมวิธีคิดเหมือนเดิมครับ ที่ผมลงไว้หน้าเฟซผมนะครับหน่วยบนที่ว่า งวดที่แล้วมี7 2ตัวนะครับ ผมเลือกเอามาทำชุดเดียวนะครับเพราะว่ามันชน4 2 2 0ครับ งวดนี้จะได้หน่วยบน เลขอะไรต้องมาลุ้นดูนะครับ หน่วยบน2พฤษภาคม 2564แอดผัดหมี่โคราช วางงวดแรกนะครับ538วาง8ออกเข้าตามนี้ครับตามสเต็ปเลย4 2 2 2มานะครับ งวดที่2ต่อไปงวดที่3 0นะครับ270มา0ต่อไปนะครับ งวดที่4งวดที่แล้วนะครับ 7มานะครับ4งวดแล้ว787ต่อไปนะครับจะได้เลขอะไรครับมาลุ้นนะครับ ลุ้น ตืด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 9ครับโอ้โห มีสิทธิ์มาได้เหมือนกันนะครับ9เพราะว่าในสูตรที่เป็นสูตร8เซียน ก็ชนที่เลข9เหมือนกันครับสูตร10หน่วย มีสิทธิ์มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่านี้มันเน้นหน่วยที่หน่วยหลักหน่วยบนเลยนะครับให้วางตรงๆที่หน่วยบน x 9นะครับ เหมือนเดิมครับที่มาก่อนที่เราจะรู้ว่าเลข9มันมาที่มายังไงเราก็ต้องมี ผลรางวัลของงวดที่แล้ว ผลรางวัลของงวดที่แล้ว100787นะครับที่มันออก787แล้วก็หามานะครับนี่งวดที่แล้ว ต่อไปนี้ผม ลบสูตรเก่าออกนะครับที่ว่ามันบวก หลายๆตัวนะครับมันคิดยากครับมันบวกหลายตัวผมก็เลยลบสูตรทิ้งหมดผมเอาเฉพาะสูตรที่มันคิดง่ายๆครับคิด 3-4 ตัวเงี้ยบวกกันน้อยๆเรามาดูครับว่าใช้หลักแสนนะครับก็คือเลขนี่แสนหมื่นพันนะครับใช้หลักพันนะครับมาบวก หลักพันนี้ก็คือ0นะครับ ใช้2ตัวนะครับ0บวก0เนี่ยครับหลักพัน ต่อไปก็คือหลักร้อยนะครับ7ตามด้วยหลัก10บนนะครับก็คือ8ตามด้วยบวกคงที่นะครับ ก็คือบวกคงที่4นะครับ0บวก0บวก7บวก8บวก4 7บวก8เท่ากับ15 15บวก4เท่ากับ19ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันได้2ตัวเหมือนเดิมครับเราใช้เฉพาะ9ตัวหลังนี้9ตัวหลังนี้ก็คือ เด่นหลักหน่วยบน2พฤษภาคม2564นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรหลักหน่วยที่ผมวางจะมี2สูตรนะครับก็คือ หลักหน่วยบนที่ได้เลข4ก็แล้วก็หลักหน่วยบนที่ได้เลข9นะครับ จับ10บนเมื่อกี้นี้นะครับ10บนที่ผมทำเมื่อกี้นี้ก็จะได้ นี่นะครับ แล้วก็มีสูตรเก่าที่เป็นได้4ก็จะมี54 04 59 59กับ09นะครับ4ชุดนะครับ สุดท้ายขอฝากนิดนึงนะครับ สูตรทุกสูตรที่ผมจัดทำขึ้นไม่แนะนำให้ไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ และสูตรทุกสูตรที่ผมจัดทำขึ้นมา เป็นเพียงผลการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ทางสถิติคณิตศาสตร์เท่านั้นครับ ส่วนท่านที่เข้ามารับชมติดตามจะเชื่อหรือไม่ก็ต้องใช้วิจารณญาณ ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อาจทราบได้ว่าผลรางวัลจะออกตามที่คิดไว้หรือไม่ สุดท้ายผมแอดพันมีโคราชขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จโชคดีถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่มากดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจผมขอบคุณมากครับ ถ้ามีสูตรดีๆ ผมจะนำมาเสนอให้ชมใหม่อีกนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ